สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ สวัสดีอากาศยามเย็นนะครับ สวัสดีเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ เย็นนี้พามาดูในส่วนของไร่ข่านะครับ ฝากเพื่อนๆที่ว่าปลูกข่ามืออาชีพด้วยนะครับ สำหรับผมแล้วการปลูกข่านั้น ยังถือว่าใหม่มากๆนะครับ มือใหม่หัดปลูกนะครับผม ข่าตอนนี้ก็อายุประมาณ สองสาม เดือนเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นการลองปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ ผมเน้นที่จะปลูกในแบบเชิงอินทรีย์นิดนึงนะครับ ถามว่าเคมีมีไหมก็มีบ้างนะครับ มีใส่ผสมไปบ้าง แต่ว่าจะเน้นทางขี้ไก่แกลบมากกว่านะครับ ซึ่งก็เท่าที่ศึกษาในช่อง YouTube ดูนะครับ เขาก็ส่วนมากจะใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ หรือไม่ก็แกลบเผากันซะส่วนใหญ่นะครับ เคมีจะเคมีส่วนมากในช่อง YouTube จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากแล้วจะใส่ขี้ไก่แกลบกันเยอะนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในช่อง YouTube ที่ว่าเขาได้แนะนำกันนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ ไร่นะครับ ซึ่งก็ลองปลูกข่าอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ยังเว้นไว้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ ส่วนด้านหลังไกลๆโน่นนะครับ ตรงนี้อายุอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ ใกล้จะได้ขุดแล้วนะครับ เป็นข่าแดงนะครับ อันนี้เป็นข่าแดงนะ โอเค ไม่ใช่ข่าเหลืองนะครับ เป็นข่าแดงนะครับผม ก็ข่าแดงก็ส่วนมากจะปลูก แล้วก็ขุดมาส่งให้กับ ร้านอาหารนะครับ เพื่อเอาไปประกอบอาหารนะครับ ส่วนข่าเหลืองนั้นก็จะเน้นไปทางทำเครื่องแกงนะครับ ราคาของข่าแดงนั้นก็จะดีกว่าข่าเหลืองนะครับ ซึ่งข่าแดงนี้ถ้าว่าแก่ลงไปนะครับ ก็สามารถทำเครื่องแกงได้เช่นกันนะครับนำส่งโรงงานที่เขาทำเครื่องแกงได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกข่าอาชีพนะครับ ข่าอายุประมาณนี้นะครับ ถือว่าการสมบูรณ์การเจริญเติบโตนั้นปกติไหมนะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับ อายุต้นก็ประมาณนี้นะครับ การดูแลก็ ใส่ขี้ไก่แกลบนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ มีปุ๋ยเคมีสูตรเสมอด้วยนะครับ บางครั้งที่ว่าใส่ไปเพื่อที่จะ ช่วยนะครับในการเจริญเติบโต บำรุงนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็สำหรับผมแล้วการปลูกข่าก็ยังต้อง ต้องการ อาจารย์หรือว่าต้องการครูนะครับ ซึ่งครูของผมก็คือเพื่อนๆเกษตรกรนั่นแหละนะครับ ที่จะมาคอยแชร์ความรู้ให้กับผมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกข่าอาชีพนะครับ หรือว่า เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้นะครับกับการปลูกข่าการดูแลข่าการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็สามารถ แนะนำผมมาได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับผม ครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเกษตรบ้านๆนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ